วิวฉีด Fat สลายไขมันหน้าท้อง วันนี้หนูอยู่ที่ Chiwi Detox Clinic ด้วยความที่เป็นคนมีพุงหมาน้อยเนอะก็เลยอยากจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอ ว่าจะเอาน้องออกไปได้ยังไงดี หลังจากซักประวัติก็เข้าพบคุณหมอกันเลยนะคะ หมอแนะนำให้ฉีด Fat นะคะ ซึ่งเห็นผลไวแล้วก็ลดไขมันได้เฉพาะจุด ที่เขาก็จะพาเรามาวัดสัดส่วนก่อนฉีดนะคะ ตรวจเช็คตัวยากันค่ะ แกะกล่องใหม่ไม่ผสมตรวจสอบได้ แท้และปลอดภัยแน่นอนค่ะ วันนี้นิวฉีดเป็นตัว Miracle Fat ตัวนี้นะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ยจะมีส่วนผสมที่เข้าไปกำจัดเซลล์ไขมันด้วยการขยายขนาดเซลล์ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ระเบิดออกนะคะ ช่วยสลายและยังช่วยป้องกันการสะสมของไขมันตัวใหม่ด้วย อีกตัวหนึ่งที่คุณหมอพูดถึงนะคะ เป็นตัว CC Fat ตัวนี้จะช่วยสลายไขมันส่วนเกินบวกยกกระชับผิว แล้วก็มีantioxidant ช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะได้ฉีดตัวไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณหมอพิจารณาให้เรานะคะ พอถึงขั้นตอนการฉีดเนี่ยคุณหมอมือเบามาก สังเกตว่านิวไม่ต้องแปะยาชาหรือว่าประคบน้ำแข็งเลยเนาะรู้สึกว่ามันไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้น ใช้เวลาฉีดก็ไม่นานด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกลับบ้านได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตสัดส่วนให้ดูกันนะคะ